เพิ่งกลับมาถึงเขาเพิ่งกลับมาจากร้านเกมพ่อแม่เขาก็ด่าให้เขาว่า
ไอ้ป๊อด แกนี่วันหยุดเสาร์อาทิตย์แทนที่จะอยู่บ้านทำงานช่วยฉัน นี่เอาแต่เข้าร้านเกมทั้งวันฉันละปวดหัวกับแกจริงๆไอ้ป๊อด
ใช่พ่อ วันๆแกเข้าแต่ร้านเกมเสื้อผ้าไม่เคยซักพรุ่งนี้แกจะใส่อะไรไปโรงเรียนฮะแล้ววันนี้แกได้ยศอะไรมาล่ะฮะ
ผมได้ยศแปดดาวสีชมพูครับผม
พ่อและแม่ต่างพากันไล่ตีไอ้ปอดจนร้องไห้ขี้มูกโป่ง พอวันรุ่งเช้า พอวันรุ่งเช้าเขาออกเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกับ ปิ่นโตเขาเดินไปจนไปเจอปีศาจตัวหนึ่ง
วัน ปีศาจ
มันจึงกระโดดออกมาจากหลังพุ่มไม้ มันจึงพูดว่า
นี่เจ้าไอเด็กน้อยเจ้ากลัวข้าบ้างไหมล่ะฮะ กล้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงบท
ข้าไม่กลัวท่านหรอก ดีมากมามะไม่ข้ากินเจ้าซะดีๆฮ่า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 
อย่ากินข้าเลยท่านผู้มีฤทธิ์ ข้ามีอาหารให้ท่าน นี่กิน
ว่าแล้วไอ้ป้อนก็เอากระติบข้าวให้เจ้าปีศาจกิน เจ้าปีศาจ
น้องน้องน้องอร่อยจุงเบย อะไรเจ้าทำดีมากข้ามีพรวิเศษให้เจ้าหนึ่งข้อว่าแต่เจ้าจะขออะไรล่ะฮะ
ข้าอยากจะขอว่าต่อไปนี้ถ้าใครเรียกข้าว่าไอ้ป๊อดขอให้มันขี้แตกในทันที
ได้งั้นเจ้าพนมมือขึ้นอปัตติยาอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทเพื่อ
ว่าแล้วไอ้ป้อนก็เดินทาง
ไปโรงเรียนต่อ พอเขาเดินไปถึงโรงเรียนแล้ว เพื่อนของเขาก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
อยากพูดจากว่าชีวิตจริงมันเป็นบนอบักกันเนี่ย มันจะเห็นคือแต่ เอาเรื่องจริงมาแสดงว่า
นี่แกมาโรงเรียนสายทุกวัน การบ้านไม่เคยทำอย่างเนี้ยไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้ ไอ้ป๊อด ไอ้ป้อนหัวเราะอย่างพอใจ ฮ่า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  พอไอ้ป้อนเดินเข้าไปในโรงเรียนไปเจอคุณครู คุณครูจึงบ่นให้เขาว่า นี่เธอทำไมมาโรงเรียนสาย ไปหาเรียนตูนมาที่ไหนมาฮะ ผมจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องของผมคุณครูเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไอ้ป๊อด ไอ้ป้อนหัวเราะอย่างพอใจ <laughs> หลังเลิกเรียน ไอ้ป้อนก็เดินทางกลับบ้าน พอไปถึงบ้าน พอไปถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็มายืนอยู่หน้าบ้านพอดี พ่อจึงบอกให้เขาว่า นี่แกไปหาอาบน้ำทำการบ้านด้วยไม่เคยทำอะไรเลยนะ ใช่พ่อ แกไปหาเข้าร้านเกมอีกเหรอฮะ ไอ้ป้อน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดกับไอ้ป้อนอีกเลย เพราะชาวบ้านกลัวว่าจะขี้แตกทั้งซอย ชาวบ้านจึงพากันไล่ไอ้ป้อนออกจากหมู่บ้าน ออกไป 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 ไอ้ปอดร้องไห้เพราะความเสียใจ มันจึงเดินเข้าไปในป่า แล้วก็สิ้นสิ้นลมหายใจในทันที
ตายแล้วบ่นี่ โอ้ตายตัวนี่ เอาเขากองไฟเลยก่อน เอาพื้นตำเข้าไป
ละครเรื่องนี้สอน